สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์มกรกันสุทธิโกเศษนะครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ GHBank BE OUR Passion Season 2 ครับ กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมครับ ไปพบกับเรื่องราวแรงบันดาลใจในแบบฉบับของพี่น้องชาวทอสครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับพนักงานบริหารหนี้อาวุโสท่านหนึ่ง ซึ่งประจำอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับ วิธีการทำงานของเขานะครับ Mindset Passion ไม่เหมือนใคร สามารถช่วยให้ครอบครัวพี่น้องชาวใต้ รักษาบ้านเอาไว้ได้หลายครอบครัวแล้วนะครับ ไปพบกับเขาเลยครับ กับคุณอิทธิมนต์สุวรรณวิภากรครับ และตอนนี้แขกรับเชิญก็พร้อมที่จะเจอทุกท่านแล้วนะครับต้อนรับเลยดีกว่าคุณโอมครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
งานที่จะทำอยู่ที่คุณโอมรับผิดชอบอยู่ในการบริหารหนี้
ครับ
ทำอะไรยังไงบ้างครับ รับผิดชอบส่วนไหน
การดูแลเรื่องการที่จะทำให้ลูกค้าเขาสามารถผ่อนค่างวดให้กับแบงค์เนี่ยได้ บางครั้งเขาอาจจะติดขัดบ้างก็ต้องไปหาวิธีแก้ปัญหา แต่ถ้ารายไหนที่เขาไปอยู่ในขั้นตอนดำเนินคดีแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าจะทิ้งเขาไปเลย ก็ต้องไปช่วยดูแลเขาในขั้นตอนการดำเนินคดีอีก
ต้องบอกว่าในส่วนงานที่คุณโอมทำเนี่ยสำคัญมากๆเลยที่ช่วยให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ให้ชาวภาคใต้เนี่ยได้รักษาบ้านไว้ได้
ครับ
อยากรู้ครับว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่ที่ทอสเราประจำอยู่ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับ ก็แรกเริ่มเข้ามาก็จะเป็นที่สาขาหาดใหญ่เลย แล้วก็ทำได้พักหนึ่งก็ย้ายไปอยู่ที่กระบี่ หลังจากกลับจากกระบี่ก็จะมาอยู่ที่สาขาที่เซ็นทรัลเนี่ยครับยาวเลยจนถึงปัจจุบัน รวมๆแล้วตั้งแต่ต้นเลยถึงปัจจุบันก็8ปี แรกเริ่มก็จะต้องไปที่สาขาหาดใหญ่ก่อน ตอนเช้าจะมาส่งงานที่หัวหน้าประมาณ 8:30 ถึง 9 โมง แล้วก็จะมารับงานจากหัวหน้าถึงประมาณ 10:30 ก็เสร็จ
น้องก็เป็นคนนิสัยดีน่ารักมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน คือมุ่งมั่นมีเป้าหมายในการทำงานนะคะเขาเป็นคนที่แบบว่ามีคอนแทคกับข้างนอกเยอะมีเพื่อนที่แบบว่าในส่วนหน่วยงานอื่นเยอะทำให้แบบว่าเวลาเราไปติดต่อกับ ส่วนงานอื่นเนี่ยมันค่อนข้างจะสะดวกเพราะเขามีเพื่อนเยอะ
ไปสาขาเซ็นทรัลหาดใหญ่ครับผม
เวลาไปเอาเอกสารก็จะมากับพี่โอมตลอดเลย บางครั้งก็ออกไปกับแกด้วย ไปหาลูกค้าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับพอมาถึงก็จะเอางานที่เอามาจากหาดใหญ่อะครับมาเคลียร์ก่อนเคลียร์เสร็จก็จะโทรหาลูกค้าแล้วก็รับลูกค้าที่เขา walk in เข้ามา เนี่ยเหมือนบัญชีของพี่ตอนเนี้ยครับมียอดค้างอยู่ประมาณตีว่า2งวด แต่ว่าก็ยังไม่ได้น่ากลัวอะไร ทีนี้ปลายๆของสิ้นวันเนี่ยครับก็จะมาดูว่ารายไหนที่เราติดต่อไม่ได้ก็มาเตรียมเอกสารและจะเอาไว้ออกไปหาลูกค้าในวันถัดไป
น้องโอมเวลาทำงานเขาก็จะเป็นคนที่มีความตั้งใจมาก พยายามแก้ปัญหาให้ลูกค้าถึงที่สุด ดูแลเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติเหมือนอะไรเนี่ยค่ะ เวลาลูกค้าเข้ามาขอความช่วยเหลือ
ดีครับ ดีครับ เขากลับมาอยู่ใช่ไหมพี่ อ๋อโอเคได้เดี๋ยวผมใส่จดหมายไว้ดีกว่าขอบคุณมากครับพี่ กรณีที่เรามาบ้านลูกค้าแล้วเราไม่เจอเหมือนอย่างเคสเนี่ยฮะ หลักๆผมก็จะเขียนจดหมายเป็นในทำนองเชิญชวน ให้ลูกค้าเนี่ยเขา พยายามติดต่อแบงค์นิดนึงถ้าติดปัญหาให้เข้ามา เล่าที่ธนาคารได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเบื้องต้นจะใส่เบอร์โทรไว้ก่อนแต่ถ้าเขาไม่ได้โทรเข้ามาก็ติดต่อมาอีกรอบนึงอาจจะช่วงเขาเลิกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
สาขาเราเนี่ยมันครอบคลุมพื้นที่ขนาดไหนที่เราต้องไปหาบ้านลูกค้าฮะ
ก็ ทั้งจังหวัดสงขลาเลยครับแล้วก็จังหวัดสตูลอีกจังหวัดหนึ่ง
เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งถ้าลงพื้นที่นี่ก็คือวิ่งไม่ต่ำกว่า 30-40 โลสิครับแบบนี้
วันหนึ่งก็ผมว่าน่าจะมีสัก200น่าจะมี
200 โลต่อวันนะครับ
ครับ
อยากรู้ว่าเราทำมานะฮะวันละกี่เคสครับ
ถ้าลงพื้นที่นี้อย่างน้อยวันหนึ่งต้อง20แต่ว่าถ้าลูกค้าที่ walk in เข้ามา 10-15 ต่อวัน
ทำไมเราต้องลงพื้นที่ขนาดนั้นนะครับ
ลูกค้าเขาจะมีแนวคิดว่าคือพอมีปัญหาทางการเงินปุ๊บเขาจะไม่กล้าเข้ามาที่แบงก์แล้วถ้าสมมติโทรติดต่อได้มันก็จบได้อธิบายได้คุยกับเขาแต่ถ้าติดต่อไม่ได้อันเนี้ยต้องรีบไปหาเขาให้เร็วแล้วเพราะว่าจะได้ป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดทอดที่2ทอดที่3มาครับ
เคยมีลักษณะที่แบบโดนใส่อารมณ์แรงๆมาไหมฮะ
มีครับคือตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น เหมือนกับว่าบ้านญาติพี่น้องเขาจะอยู่ใกล้ๆกันหมดพอเราไปปุ๊บเขาก็จะบอกไม่รู้จักแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยพอดี มาจากธนาคาร พอได้ยินว่ามาจากธนาคารปุ๊บทุกคนเข้ามาแบบ
กรูเข้ามา
ครับ
แล้วเราทำยังไงหน้างานจังหวะนั้นน่ะที่ถูกไล่ถูกอะไร
ก็ ติดต่อ ตอนนั้นก็ต้องถอยออกมาก่อน ก็ติดต่อผู้นำชุมชนในนั้นเล่าให้เขาฟังว่าไอ้ที่เรามาเนี่ยเรามาเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดไม่เข้าไปคุยกับเขาเลยตรงๆในอนาคตเกิดผ่านกระบวนการศาลไปแล้วมันจะยิ่งแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ผู้นำชุมชนเขาก็พาเข้าไปก็ตอนหลังก็เลยมาได้รู้ว่าคนกู้เป็นอีกคนนึงคนอยู่เนี่ยก็เป็นอีกคนนึงก็เลยเรียกทั้งคนกู้เรียกทั้งคนที่อยู่เนี่ยเข้ามาคุย ก็ให้เข้าระบบประนอมหนี้ไปพอผ่อนไปได้ระยะหนึ่งจนมีบุคคลที่อยู่ในบ้านเนี่ยครับเขามีคุณสมบัติที่จะกู้ได้ละ ก็ให้เขามายื่นกู้เพื่อที่จะซื้อ ทำให้มันถูกต้องให้กลับไปเป็นบ้านเขาครับ
แน่นอนมันจะมีพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้แม้กระทั่งสงขลาเองก็อาจจะเคยมีประวัติเป็นพื้นที่เสี่ยงมีครั้งไหนที่ลงมาในพื้นที่แล้วรู้สึกแบบโอ้โหมัน ไม่สบายใจมันเกิดความแบบเฮ้ยมันน่ากลัวมันอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ตอนนั้นเป็นอำเภอสะบ้าย้อยก็มีระเบิดที่ตรงเทศบาลสะบ้าย้อยพอดี บ้านลูกค้าก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้นพอดีตรงนี้ก็ต้องอาศัยผู้นำชุมชนหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เขามีความชำนาญในพื้นที่ตรงนั้นเขาก็บอกว่าให้มาเส้นทางตรงนี้นะกับอีกทางนึงก็พยายามประสานพี่ๆเขาเข้าไปก็ไปถึงตัวลูกค้าเหมือนกัน อันนี้เราไปกลับไปสาขาหาดใหญ่ครับเอางานไปส่งหัวหน้ามาอีกรอบนึงพวกงานด่วนๆอะไรเงี้ยครับ แล้วช่วงนี้สิ้นเดือนพอดี ก็ต้องไปแจ้งหัวหน้าว่า ลูกค้ากลุ่มที่ประนอมหนี้เคสไหนเขา จ่ายสำเร็จแล้วบ้างเคสไหนที่เขายังไม่ได้จ่าย จะได้เตรียมแผน ไว้รองรับลูกค้าเขาในเดือนถัดไปอีกครั้งหนึ่ง
ท้ายที่สุดครับอยากจะรู้ถึงความภาคภูมิใจของการที่เป็นพนักงานธอส.คนหนึ่งอยู่ที่นี่มาทั้งหมด8ปีแล้ว
ภูมิใจมากที่สุดอย่างแรกเลยก็การที่เห็นลูกค้าเขากลับไปแล้วเขามีรอยยิ้มถ้าเราได้พูดคุย กับเขาจนเขามีรอยยิ้มกลับไปได้อันนั้นคือผมคิดว่าประสบความสำเร็จแล้ว ครับที่ภาคภูมิใจเป็นลำดับที่2ก็คือภูมิใจตรงที่ได้นำวิชาความรู้ทางนิติศาสตร์เนี่ยครับมาใช้ในงานบริหารหนี้ของธนาคารมาช่วยลูกค้าให้เขาผ่านพ้นความยากลำบากแต่ละขั้นตอนไปได้เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเขารักษาบ้านไว้ได้นะครับผม
จากที่ได้คุยกับคุณโอมานะฮะต้องบอกว่าชอบทั้ง mindset ชอบทั้ง passion ในการทำงานซึ่งมันคือการไปทำงานเพื่อคนอื่นให้เขาได้รักษาบ้านของเขาเอาไว้ได้เพื่อลูกค้าธอส.นั่นเอง วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณโอมครับ
ครับขอบคุณครับ รู้สึกภูมิใจมากที่สุดก็การที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเขารักษาบ้านไว้ได้นะครับผมเห็นลูกค้าเขากลับไปแล้วเขามีรอยยิ้มผมคิดว่าประสบความสำเร็จแล้ว